ครับผมสวัสดี TFC ทุกคนครับ ก็วันนี้เป็นวันแห่งความรักขอให้ทุกคนเจอความรักที่ดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อนร่วมงานจากแฟนจากพ่อแม่นะครับผมขอให้ความรักของทุกคนมันสมหวังนะครับผมส่วนความรักของเราครอบครัว TFC นะครับผมก็ขอให้มันอยู่ยืนนานไปแบบนี้ ขอให้ เข้าใจกันขอให้ ยอมรับซึ่งกันและกัน
นกแอร์สวัสดีค่ะ
ในทุกๆเรื่อง
สายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ DD 8624 DD 8624 ซึ่งจะออกเดินทางไปยังอุดรธานี
แล้วก็นกแอร์สวัสดีค่ะแล้วด้วย นะครับผมก็ขอให้รักกันไปนานๆแบบนี้ครับผมวันแห่งความรักเป็นวันที่ดีแต่จริงๆก็ไม่ค่อยเกี่ยวกับคนไทยเท่าไหร่
ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารทุกท่านค่ะขึ้นเครื่องได้ณประตูทางออกหมายเลข
ต้องพูดแข่งกับนกแอร์แป๊บนึง
4
แอร์พูดจบแล้ว ก็ขอให้ความรักของครอบครัวเรานะครับผม ดีแล้วก็มีความสุขแบบนี้ตลอดไป ขอให้เชื่อใจมั่นใจกันนะครับผมแล้วก็ ขอให้กำลังใจกันแบบนี้ต่อไป ความรักมันเป็นสิ่งที่ดีมาก จริงๆแล้วมันก็วันแห่งความรักมันไม่ได้เกี่ยวกับคนไทยวัน valentine ไม่เกี่ยวกับคนไทยเลยแต่มันก็ดีนะมันทำให้เรา กระตุ้น แรงความรักที่มีให้กัน มันความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงามอ่ะมันเป็นสิ่งที่ เวลาคิดแล้วเวลาอยู่ด้วยกันมันก็มีความสุขดีเพราะฉะนั้นแล้วอย่าให้สิ่งต่างๆที่มันเป็นความคิดของเราที่มันไม่ดีมาทำลายความรักนะครับ เชื่อว่าถ้าเราคิดดีทำดีความรักเรามันจะอยู่กันได้นานๆครับผมขอบคุณมากๆ TFC ทุกคนรักนะครับผมบอกรักไว้ทีวันแห่งความรักบ๊ายบาย